ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อ้ายเซียงก็ได้มาย่างตลาดนัด อ่า กุดข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าตลาดนัดกุดข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องเบิ่งร้านของป่าเพิ่นนะครับ หนูนะครับพี่น้อง อืม เพิ่นมีหยังแหน่น้อ โอ๊ย เต่าน้อย อืม เอี้ยนเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ตลาดกุดข้าวปุ้นครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าเช้านะครับ เบิ่งแม่ค้า วิถีชีวิตแม่ค้านะครับ ครับ ผักพื้นบ้าน ผักสวนครัว โอ้ บักหอย หมก อา ครับผม ย่างเล่นนะครับ ย่างเล่นตลาดกุดข้าวปุ้นครับพี่น้อง มื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมีหยังแหน่สินค้าเพิ่น โอ้ย กบ กบพี่น้องเบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งปลา อืม อืม อา ครับ ย่างเล่นครับมื้อนี้ย่างเบิ่งอากาศยามมื้อเช้า อากาศหนาวหนาวอยู่กุดข้าวปุ้นเราครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใกล้จะปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมก็ได้มาถ่ายบรรยากาศตลาดเช้าให้ อ่า แฟนๆ YouTube ได้เบิ่งกันเนาะครับ นี่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่เทาเด้อครับนี่ อือฮึ <chuckles> แม่ค้าขายเทาหรือว่าเขาเอิ้นว่าสาหร่ายนะครับเนาะ เออ ลาบเทา ลาบเทาจั่งคือเขียวจูนพูนอยู่ว่าลาบเทาครับว่า แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเบิ่ง แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดหยังครับนี่ โอ้ เพิ่นนั่นกำลัง ซุบบักมี่ครับพี่น้อง นะครับ ซุบบักมี่ แม่ค้า นะครับ ย่างเที่ยวตลาดกุดข้าวปุ้นครับพี่น้อง เออ มื้อนี้อากาศก็เย็นนะครับ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า จะเป็นศุกร์สุดท้ายของปีนะครับ นะครับ วันนี้จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับพี่น้อง ครับ ผมก็ได้ชมผ่านบรรยากาศของ อ่า ตลาดเช้านะครับ ตลาดนัดกุดข้าวปุ้น ผมก็สิไปขายของไสผมก็สิถ่ายมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อบรรยากาศเด้อครับ บรรยากาศตลาดนัด ตลาดคลองถมนะครับ นะครับ อืม หมกไข่มดแดงก็มีครับพี่น้อง ไข่มดแดง เออ นะครับ ยาเส้นนะครับพี่น้องเคยเห็นบ่ครับยาเส้น โอ้ย สูบเบิดสอบหนึ่งนี่คือสิโพดโพเนาะพี่น้องเนาะ อา คลิปนี้อ้ายเซียงก็จบไปแค่นี้เด้อครับ อ่า คลิปหน้าก็คอยติดตามอ้ายเซียงใหม่เด้อครับ คลิป อ่า พ่อค้าตลาดนัดสัญจร อ้ายเซียงอำนาจเจริญนะครับ สวัสดีครับ